วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ อันแรกคือวันมาฆบูชานะ อันนี้คือเรียงตามแบบ ลำดับเวลาตามปฏิทินนะคะเด็กๆ ถ้าเราเปิดปฏิทินเนี่ยวันแรกที่เราจะเจอก็คือวันมาฆบูชาค่ะ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าวันมาฆบูชานี่คือวันอะไรนะ วันพระอะไรนะ พระพุทธหรือว่าพระธรรมหรือว่าพระสงฆ์นะเรื่องหนึ่งอย่างซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก วันมาฆบูชาคือวันที่พระสงฆ์มารวมกันเยอะๆใช่ป่ะ ใช่ป่ะวันมาฆบูชาคือวันที่พระสงฆ์เนี่ยมารวมกันเยอะๆแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือการแสดงธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันมาฆบูชาเนี่ยคือวันพระธรรมค่ะ คือวันพระธรรมนะ ซึ่งวันนี้ค่ะวันมาฆบูชาเนี่ยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3ขึ้น15ค่ำ เดือน3เหตุการณ์สำคัญที่เกิดวันนี้คืออะไรใครจำได้บ้าง ก็คือการที่มีพระสงฆ์มารวมกัน 1,250 รูปใช่ป่ะเพื่อฟังธรรมค่ะที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยนั่นก็คือโอวาทปาติโมกข์นั่นเองเนาะรวมตัวกันที่ไหนเอ่ยที่วัดเวฬุวันถูกป่ะ โอเค เหตุการณ์สำคัญก็คือ พระสงฆ์1,250 รูป มารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมายใช่ป่ะมารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมายค่ะที่ไหน ที่ วัดเวฬุวัน วัดเวฬุวันค่ะแล้วก็มีการแสดงธรรมที่สำคัญนั่นก็คือโอวาทปาติโมกข์ใช่ป่ะ โอวาทปาติโมกข์ค่ะซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยนะคะแล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตถูกไหมจาตุรงคสันนิบาตนะคะ โอเคเด็กๆอย่าสับสนนะคะอย่างที่บอกไปมีพระสงฆ์มาเยอะใช่ป่ะแต่พระสงฆ์มารวมกันเพื่อฟังธรรมโอเคป่ะเพื่อฟังธรรมนะคะวันนี้ก็เลยเป็นวันพระธรรมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเนี่ยตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6ค่ะเด็กๆขึ้น15ค่ำ เดือน6วันนี้เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรงใช่ป่ะทั้งประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานถูกป่ะ ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้ง3อย่างเลยวันนี้เลยเป็นวันพระพุทธค่ะ พระพุทธนะเป็นวันพระพุทธค่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะเด็กๆวันอัฐมีบูชาวันอัฐมีบูชาเนี่ยจะตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6แรม8ค่ำเดือน6โอเคเด็กๆอันนี้เราไม่ได้เรียงตามลำดับเหตุการณ์นะนึกออกปะคือวันอัฐมีบูชาจริงๆมันต้องเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของพระพุทธเจ้าถูกปะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเรียงว่าในปีนึงเนี่ยค่ะตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยเราจะเจอวันไหนก่อนหลังโอเคป่ะเราจะเจอวันมาฆบูชาก่อนวันวิสาขบูชาแล้วก็วันอัฐมีบูชาอะไรอย่างเงี้ยตามลำดับนะเห็นไหมว่าเดือน3แล้วก็เดือน6อะไรอย่างงี้นะคะ วันอัฐมีบูชาคือวันแรม8ค่ำเดือน6ค่ะเป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านะวันนะเด็กๆพิมพ์ผิด เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าก็คือวันเผานั่นเองนะคะเด็กๆต่อมาค่ะเด็กๆวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเนี่ยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือน8ค่ะ วันขึ้น15ค่ำเดือน8นะวันนี้มีความสำคัญก็คือเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมเป็นครั้งแรกนะคะก็คือวันประถมเทศนานั่นเอง วันประถมเทศนานะคะซึ่งหลักธรรมที่แสดงนั้นก็คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะ ธรรมจักร กับปวัตตนสูตร ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะคะแล้วก็พอแสดงธรรมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเกิด อัญญาโกณทัญญะเนี่ยก็คือเกิดดวงตาเห็นธรรมใช่ไหม โกณทัญญะ เกิดดวงตาเห็นธรรมค่ะ เห็นธรรมทำให้เป็นไงคะขอบวชเลยขอบวชแล้วก็เกิดพระสงฆ์รูปแรกใช่ไหมคะ พระสงฆ์รูปแรก พระสงฆ์รูปแรกค่ะก็วันนี้ก็เลยกลายเป็นวันพระสงฆ์นั่นเอง เป็นกลายเป็นวันพระสงฆ์ขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นวันที่ทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบ3ประการด้วย พระรัตนตรัยครบ3ประการ โอเคนะวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงปฐมเทศนานะคะปฐมเทศนาก็คือการเทศนาครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ใช่ไหมโดยหลักธรรมที่แสดงเนี่ยก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะแล้วก็พอแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5แล้วเนี่ยมีปัญจวัคคีย์คนนึงค่ะก็คือโกณฑัญญะเนี่ย เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นนะคะก็เลยขอบวชพอขอบวชปุ๊บก็เลยเกิดพระสงฆ์รูปแรกขึ้นมานะคะก็เลยทำให้พระรัตนตรัยเนี่ยครบทั้ง3ประการนะคะ ทำให้วันนี้เนี่ยเป็นวันพระสงฆ์เพราะว่าเกิดพระสงฆ์รูปแรกเนาะต่อมาค่ะเด็กๆวันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันที่เรารู้จักกันเนาะได้ยินแบบเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ วันเข้าพรรษาเนี่ยจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8ค่ะ แรม1ค่ำเดือน8ก็คือเป็นวันที่ต่อจากวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาปุ๊บวันต่อไปจะเป็นวันเข้าพรรษาทันทีนะคะคือวันเข้าพรรษาเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะก็จะให้พระสงฆ์เนี่ยอยู่จำวัดนะคะไม่ให้ออกไปเดินที่ไหนนะคะไม่ให้ไปไหนนะคะ จดหน่อยเป็นช่วงฤดูฝน ให้พระสงฆ์ จำพรรษา ให้พระสงฆ์ จำพรรษา อยู่ที่วัดนะคะ ทำไมถึงต้องให้จำพรรษาอยู่ที่วัดด้วยก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยเด็กๆเขาจะมีการแบบทำอะไรนะแบบทำการเกษตรอะค่ะปลูกข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบสัตว์อะแบบออกมาหากินกบออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็กลัวว่าพระสงฆ์เนี่ยเดินไปแล้วก็จะไปเหยียบย่ำข้าวของชาวบ้านจะไปเหยียบสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะเขาก็เลยจะเป็นช่วงที่ให้พระสงฆ์เนี่ยจำพรรษาอยู่ที่วัดเนาะ ทีนี้จำพรรษาเนี่ยจะเป็นระยะเวลา3 เดือนค่ะพอครบ3เดือนปุ๊บซึ่งจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11เนี่ย ขึ้น15ค่ำเดือน11จะเป็นวันออกพรรษาค่ะ เข้าพรรษาแล้วก็อยู่จำพรรษา3เดือนใช่ปะก็คือให้อยู่ในวัดให้ศึกษาทำให้อะไรไปนะคะ ซึ่งในวันขอย้อนกลับมานิดนึงนะว่าในวันเข้าพรรษาเนี่ยเด็กๆคือสิ่งที่คนจะนิยมเอามาถวายกันนะก็คือเทียนพรรษาค่ะเพราะว่าในอดีตมันยังไม่มีไฟฟ้าใช้ใช่ไหมแล้วก็เวลาฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะมืดหรือว่าแบบถ้าพอในช่วงที่มีไฟแล้วก็อาจจะมีไฟดับหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะถวายเทียนพรรษากันนอกจากเทียนพรรษาเด็กๆจดเพิ่มไปนิดนึงนะ ถวายเทียนพรรษา แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนค่ะเด็กๆ ถวายเทียนพรรษากับผ้าอาบน้ำฝนนะคะผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยก็คือเอาไว้ให้พระสงฆ์ใช้ในช่วงที่จำพรรษาอยู่นั่นแหละนะคะคนที่เป็นคนริเริ่มการถวายผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยก็คือ นางวิสาขานะคะชื่อว่านางวิสาขานะ เป็นคนริเริ่มการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะแล้วก็ต่อมาก็คือวันออกพรรษาค่ะในวันออกพรรษาเนี่ยก็คือเป็นวันที่ พระสงฆ์เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมา3เดือนใช่ปะที่ไม่ได้ออกไปไหนที่ต้องอยู่ด้วยกันที่วัดอะไรอย่างนี้นะคะในช่วงในวันนั้นเนี่ยก็จะให้พระสงฆ์เนี่ยว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะคะก็คือเรียกว่าวันปวารณานั่นเองนะคะ คือพิธีปวารณาค่ะก็คือให้พระสงฆ์เนี่ยตักเตือนกันนะว่าเธอทำอันนี้ไม่ดีนะเธอต้องปรับปรุงอย่างนี้นะคะคือพระเด็กก็สามารถตักเตือนพระผู้ใหญ่ได้โดยที่แบบไม่ถือโทษโกรธกันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าการปวารณาเนี่ยฆราวาสหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยจะเข้าร่วมไม่ได้นะคือเป็นพิธีแค่ของพระสงฆ์ด้วยกันนะคะที่จะตักเตือนกันเองเนาะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่เหมือนกับว่าถือว่าพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ก็คือพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าช่วงเนี้ยเป็นแบบพระพุทธเจ้าไปหาพระมารดาใช่ไหมคะที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใช่ปะแล้วก็กลับลงมาค่ะก็จะเป็นวันที่แบบโลกมนุษย์โลกสวรรค์อะไรเนี่ยหยุดแล้วก็ให้เพื่อแบบต้อนรับพระพุทธเจ้ากลับลงมานะคะเราก็จะเรียกวันนี้เนี่ยว่าวันเทโวโรหณะค่ะ ก็จะมีการตักบาตรมีการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะคะก็คือวันธรรมสวนะค่ะเด็กๆพูดว่าวันธรรมสวนะนี่เด็กๆอาจจะงงๆว่าวันอะไรอ่ะ แต่ว่าวันธรรมสวนะเนี่ยค่ะมันคือวันพระค่ะเด็กๆเรารู้จักวันพระกันใช่ป่ะวันพระนะคะวันพระเนี่ยใน แต่ละเดือนเนี่ยจะมี4ครั้งนะคะจะมีวันขึ้น8ค่ำ ขึ้น8ค่ำนะคะแล้วก็ขึ้น15ค่ำนะคะ แล้วก็แรม8ค่ำ แล้วก็แรม15ค่ำ ของทุกเดือนนะเด็กๆคือเดือนนึงเนี่ยจะมีวันพระ4ครั้งแล้วก็อย่างเงี้ยทุกเดือนนะคะขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำแรม15ค่ำนะคะวันพระเนี่ยมันก็มาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลเนาะที่แบบว่าพระเจ้าพิมพิสารนะจำชื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ปะพระเจ้าพิมพิสารก็คือคนที่แบบศรัทธามากๆแล้วก็ให้สวนไผ่เวฬุวันกับพระพุทธเจ้าให้เป็นแบบ ที่ปฏิบัติธรรมให้เป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบ ศรัทธาในพระพุทธศาสนามากแล้วก็แบบว่าอยากจะฟังธรรมอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เกิดวันพระขึ้นมาที่จะทำให้พระสงฆ์เนี่ยมาประชุมมาสนทนาธรรมกันมาแสดงธรรมกันอะไรพวกนี้นะคะซึ่งก็ยังมีมาจนถึงปัจจุบันเนาะในวันพระเนี่ยเราก็จะไปแบบตักบาตรไปฟังธรรมไปอะไรอย่างนี้กันนะคะแบบถือศีลอะไรพวกนี้นะคะซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าวันสำคัญทางศาสนาทั้งหลายเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะตรงกับวันพระถูกไหมจะมีวันเดียวเท่านั้นที่ไม่ตรงกับวันพระวันอื่นเนี่ยเป็นวันพระหมดเลยแล้วเขาจะเรียกว่าวันพระใหญ่นะเด็กๆวันพระใหญ่คือวันที่มีความสำคัญเป็นพิเศษกว่าวันพระอื่นๆนะคะก็พวกวันมาฆบูชาวิสาขบูชาอัฐมีบูชาอาสาฬหบูชาอะไรพวกนี้นะคะวันเดียวที่ไม่ตรงกับวันพระนั่นก็คือวันเข้าพรรษาค่ะ วันเข้าพรรษาเป็นวันเดียวที่ไม่ตรงกับวันพระนะเด็กๆจดโน้ตไปนิดนึงค่ะ ไม่ตรงกับวันพระ นอกนั้นเป็นวันพระหมดเลยนะคะแล้วก็ วันที่ลงท้ายด้วยบูชาค่ะเด็กๆวันที่ลงท้ายด้วยบูชาทั้งหมดเนี่ยนะมาฆบูชาวิสาขบูชาอะไรพวกนี้เนี่ยนะ จะมีกิจกรรมทางศาสนาอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากวันอื่นๆนั่นก็คือมีการเวียนเทียนค่ะ เวียนเทียนนะคะจะมีการเวียนเทียน มาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาเนี่ยมีแน่ๆแต่ว่าวันอัฐมีบูชาเนี่ยแล้วแต่นะบางวัดก็มีบางวัดก็ไม่มีคือเหมือนกับว่าวันอัฐมีบูชาเนี่ยมัน คือคนจะนิยมวันมาฆะวันวิสาขะวันอาสาฬหบูชามากกว่าเนาะที่ดูเป็นวันใหญ่ๆกว่ามีความสำคัญแบบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการเวียนเทียนนะคะส่วนวันอัฐมีบูชาเนี่ยบางวัดก็มีบางวัดก็ไม่มีนะแต่ถ้าวันเข้าพรรษาออกพรรษาวันพระธรรมดาเนี่ยไม่มีการเวียนเทียนนะคะวันเข้าพรรษาเนี่ยเราก็จะถวายเทียนพรรษาแล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะแล้วก็วันออกพรรษาเนี่ยก็จะมีการปวารณากันของพระสงฆ์นะคะแล้วก็มีการตักบาตรเทโวโรหณะนะคะซึ่งวันเทโวโรหณะเนี่ยถือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จลงมากับจากสวรรค์นะคะหลังจากไปโปรดพระมารดานะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะกระทำกันนะคะ หลังจากวันออกพรรษาก็คือการทอดกฐินนั่นเอง การทอดกฐินเนี่ยก็จะทำได้หลังออกพรรษานะเขาก็จะกำหนดช่วงระยะเวลาไว้นะคะที่เราไม่ได้สามารถทอดกฐินได้ทั้งปีนะเราจะทอดกฐินได้หลังจากออกพรรษาค่ะการทอดกฐินเนี่ยมันก็คือการถวายผ้ากฐินคือเมื่อก่อนเนี่ย พระสงฆ์เนี่ยจะต้องแบบเย็บผ้า เย็บจีวรเย็บอะไรอย่างเงี้ยเองค่ะ แล้วก็หลังจากที่ ช่วงเข้าพรรษาใช่ป่ะที่ใช้ผ้าอาบน้ำฝนอะไรมาเนี่ย3 เดือนแล้วมันก็คงจะเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่วงออกพรรษาเนี่ยเราก็จะมีการทอดกฐินกันก็คือถวายผ้านั่นแหละนะคะ ส่วนวันธรรมสาวนะเนี่ยคนก็จะไปแบบ ฟังเทศน์ฟังธรรมใส่บาตรอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าไม่ได้มีการเวียนเทียนหรือว่าไม่ได้มี กิจกรรมอะไรที่พิเศษแตกต่างออกไปจากวันอื่นๆนะเพราะว่ามันเป็นแบบมันมีบ่อยใช่ไหมคะเดือนหนึ่งมี4ครั้งแล้วก็มีทุกๆเดือนอย่างนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะเด็กๆจดทันไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าจดไม่ทันเด็กๆก็พอสไว้นะคะแล้วก็มา พอสไว้แล้วก็จดไปก่อนแล้วก็พอจดเสร็จก็ค่อยกด play ต่อนะคะเด็กๆอ่านออกไหมถ้าเกิดว่าอ่านไม่ออกก็ฟังที่พี่ข้าวฟ่างพูดนะคะว่าพี่ข้าวฟ่างพูดว่าอะไรแล้วก็จดตามไปเนาะโอเควันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็ประมาณนี้นะคะ